ภาพบางเหตุการณ์เราอาจไม่เห็นในปัจจุบันแล้ว แต่ยังมีชีวิตอยู่ในความทรงจำของผู้คน และเหลือร่องรอยบางอย่างให้ค้นหา โดยเฉพาะในย่านเมืองเก่าของแต่ละเมืองที่มักมีวิถีชีวิตหลากหลายเรื่องราวมากมาย มีเสน่ห์ชวนหลงใหลอยู่เสมอ ดังเช่น ย่านเมืองเก่าสงขลา ในจังหวัดสงขลาที่เราอยากแนะนำในวันนี้
ไม่ได้ทำประเทศเราประเทศเดียวเนาะมันมาจากหลายๆประเทศก็เลยลองมาใช้วิธีการเดียวกันเนี่ยเหมือนกับอย่างสากลนะเหมือนกับสากลที่เขาทำเรามาทำที่สงขลาดูตอนนั้นก็มันมีอาคารเก่าอยู่หลังนึงเป็นของญาติของเจ้าของโรงแรมเล็กอินน่ะที่อาจารย์ก็รู้สึกว่าอาคารมันตอนนั้นมันยังไม่ได้ซ่อมแซมนะแล้วก็รู้สึกว่าไอ้ข้างฝาอาคารน่ะสวยดีสวยดีมันเป็นลักษณะ อาคารเก่าแล้วก็ไม่ค่อยมีใครสนใจในความสวยเอ๊ะจะทำยังไงถึงจะเรียกร้องความสนใจเรียกร้องการดึงดูดแล้วก็ไม่ทำให้ศิลปะกับความงามของศิลปะและความงามของอาคารเก่าเนี่ยมันขัดแย้งกันก็เลยคิดว่างั้นเอาเรื่องราวแถวๆนั้นแหละไปเล่าผ่านผนังก็เลยคิดว่าเอาจะเล่าเรื่องอะไรก็เลยคิดธีมขึ้นมาว่าเล่าเรื่องบรรยากาศในร้านน้ำชาดีกว่าทีนี้เราจะเล่ายังไงล่ะเราก็จะเล่าถึงเรื่องของภาพ เก่าภาพในความทรงจำเก่าๆที่เราเห็นว่าร้านน้ำชาเนี่ยมันเป็นเหมือนกับแหล่งแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารอะไรเงี้ยนะก็เอาบรรยากาศในร้านน้ำชาเนี่ยมาเป็นตัวเดินเรื่องอาจารย์ก็เอาบรรยากาศตัวนี้ครับสะท้อนไปสู่ภาพโดยที่ท่านอาจารย์สาโรจน์วิทย์มากๆแล้วก็นักศึกษาเนี่ย ก็ลงมือทำลงมือวาด คือตอนที่ทำเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นที่นิยมเนาะไม่ได้คิดว่ามันจะรับเรื่องขนาดนี้แค่ตั้งใจว่าจะถ่ายทอดเรื่องราวไว้บนฝาผนังให้มันมีเรื่องราวที่แบบคนทั่วไปเดินผ่านแล้วอาจจะไม่รู้อย่างเงี้ยครับเราก็ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านงานศิลปะไว้บนผนังเท่านั้นเองแต่ว่าบังเอิญว่ากระแสของเมืองเก่ากระแสของการถ่ายรูปนะฮะกระแสการโพสต์เฟซบุ๊กมันก็มาเนาะมันก็เหมาะเจาะพอดีเรียกว่าเป็นความโชคดีแล้วก็ลงตัวของช่วงเวลามากกว่าครับคือสตรีทอาร์ตเนี่ยในแนวคิดเมื่อกี้พี่พูดถึงว่ามันก็เสื่อมสลายไปตามกาลเวลาอันนี้คือแนวคิดที่หนึ่งเนาะแนวคิดที่สองเนี่ยเขาจะไม่เอาสตรีทอาร์ตเนี่ยไปวาดบนอาคารที่สวยงามหมายถึงอาคารนั้นสวยอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะวาดในซอยที่ไม่มีใครสนใจ หรือผนังที่ไม่มีใครให้ความสำคัญก็เอาสตรีทอาร์ตเนี่ยเป็นตัวดึงดูดความสนใจนะครับ